สวัสดีครับทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาทำหมูผัดกะปิกันครับ หมูสันนอกผัดกะปิยังไงให้เนื้อนุ่มหอมอร่อยบอกก่อนเลยว่าทำง่ายมากๆครับไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ส่วนผสมก็จะมี เนื้อหมูครับ วันนี้ผมใช้เป็นสันนอกนะครับก็กะปิครับ กะปินี้สำคัญมากครับเมนูนี้ครับจะอร่อยไม่อร่อยก็ขึ้นอยู่กับกะปิของเรานะครับกะปิต้องไม่เค็มนะครับอันนี้เป็นกะปิน้ำพริกนะครับ มันจะร่วนๆแบบนี้นะครับกะปิจากนครศรีธรรมราชครับ ถ้ากะปิเค็มนี่มันจะไม่อร่อยเลยนะครับเมนูนี้ต้องเป็นกะปิน้ำพริกนะครับ กระเทียมสับครับ น้ำตาลทรายครับจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับ เราก็จะทานกับพริกขี้หนูสวนครับมะนาวหั่นเต๋าครับ หอมแดงหั่นเต๋าครับ เราจะมาเริ่มผัดกันเลยนะครับเมนูนี้ทำง่ายมากครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันครับ ตามด้วยกระเทียมครับ เจียวกระเทียมให้พอมีกลิ่นหอมนะครับ กระเทียมหอมก็ตามด้วยหมูครับ หมูนี่เราไม่ต้องหั่นชิ้นเล็กแล้วก็บางมากนะครับหั่นให้พอดีนะครับชิ้นใหญ่ๆหน่อยครับ ความหนาก็พอประมาณครับ ผัดหมูกับกระเทียมจนหมูสุกนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรทางใต้นะครับ ถ้าเป็นสูตรภาคกลางก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ เราผัดจนหมูสุกนะครับ หมูสุกแล้วก็ตามด้วยกะปิครับ ก็น้ำตาลทรายครับ อัตราส่วนของกะปิกับน้ำตาลทรายนะครับขึ้นอยู่กับความเค็มของกะปินะครับ ถ้าเป็นกะปิที่เค็มนะครับก็ให้ละลายน้ำก่อนนะครับผสมน้ำตาลลงไปแล้วก็ชิมรสชาติดูก่อนได้ครับก่อนที่เราจะใส่ไปครับ อันนี้ผมจะเพิ่มซีอิ๊วดำหวานไปสีสันนิดหน่อยนะครับ หอมมากครับ ครับ แค่นี้ครับ ง่ายมากครับ เน้นที่กะปินะครับ กะปิน้ำพริกไม่มีความเค็มมากก็อร่อยแล้วครับเมนูนี้ อร่อยได้ง่ายๆครับ เดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หมูผัดกะปิครับ หอมอร่อยน่าทานมากครับ หมูนุ่มๆเลยครับ เมนูนี้ลองไปทำทานกันดูนะครับเพื่อนๆ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ